แสงและเงามันเป็นอะไรที่น่าทึ่ง มีมากมีน้อย สว่างหรือมืด มันส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของเรา เพราะงั้นในงานศิลปะ การเพิ่มแสงและเงาลงไปให้สมจริง ก็เหมือนเพิ่มอารมณ์ในชิ้นงานนั้นไปด้วย แน่นอนว่าวงการเกมก็เหมือนกันครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโลกของวิดีโอเกมให้ความสำคัญกับแสงและเงา เพราะยิ่งแสงเงาสวยมากเท่าไหร่ ภาพจากในเกม มันก็ยิ่งแสดงความรู้สึกได้มากขึ้นเท่านั้น แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเกม มันไม่ต้องสมจริงเสมอไป แต่เชื่อเถอะครับ ต่อให้เกมเหนือจริงขนาดไหน ตึกรามบ้านช่อง ใบไม้ หรือพลังแฟนตาซี เราก็อยากเห็นแสงเงาที่ดี เพื่ออารมณ์ร่วมที่มากขึ้นไปอีกระดับ ถ้าทำได้ แต่แสงและเงา มันก็จะมาพร้อมกราฟิกเทพๆ และแน่นอนว่ากราฟิกเทพๆ มันก็มาพร้อมสเปคสูงเป็นทอดๆไป มันเลยกลายเป็นโจทย์ของวงการเกม แต่ด้วยเทคโนโลยี Ray Tracing กับ ดี แอล เอส เอส ของ NVIDIA ที่พัฒนาขึ้นมา การรวมกันของการ render แสงที่สวยสมจริง ควบคู่ไปกับการทำงานของคอมที่น้อยลง ชดเชยคุณภาพด้วย เอ ไอ ทำให้ภาพชัดขึ้น และรีดเร้น frame rate ได้มากขึ้น แค่นี้ก็เล่นเกมแรงและแสงเทพได้พร้อมกันแล้วครับ ที่พูดมาเนี่ย เพราะว่าทาง ASUS ส่งคอมสุดเทพมาให้ลองใช้ครับ เป็นการ์ดจอ ASUS ProArt GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti โอ ซี Edition เป็นการ์ดจอโคตรแรงที่มีเทคโนโลยีดีๆ มากมาย Axial Tech Fan มีการพัฒนาการไหลเวียนและการกระจายตัวของอากาศ Dual Bond Fan Bearing เพิ่มอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นถึง สอง เท่า ศูนย์ เดซิเบลเทคโนโลยี พัดลมหยุดทำงานเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส แถมเขาบอกว่าประหยัดพลังงานสุดๆด้วย พูดมาขนาดนี้เอาเป็นว่ามันดีครับ แล้วผมก็ได้เอามาลองกับเกมหลายๆเกมที่เอามาพูดถึงวันนี้ นั่นแหละครับ วันนี้ผม MheeGamer จะพาไปดูว่าเกมที่แรงและแสงเทพมันไปได้ถึงขั้นไหน มันจะเทพขนาดไหน ความรู้สึกของการเล่นเกมมันต่างจากเดิมไหม ไปดูกันดีกว่าครับ เกมแรกเลยคือ Portal rtx เกมแรกเนี่ย เป็นเกมเก่าที่หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่ามันแรง แต่เกมนี้เนี่ยมันแรงจริงๆครับ และแสงสวยด้วย เพราะว่ามันเติมคำว่า rtx เข้าไป <laughs> ล้อเล่น คืองี้ ทาง NVIDIA เนี่ยเขาเอาเกมเดิมมาอัปเกรด เพื่อโชว์ศักยภาพของ Ray Tracing และ ดี แอล เอส เอส Portal เป็นเกมจากค่ายวาวที่ผมบอกเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะลองหามาเล่น ต้องบอกว่าเดิมทีเกมมันไม่ได้สเปคสูงอะไรมากครับ ใครๆก็เล่นได้ เกมเล่าเรื่องราวของคนที่อยู่ๆตื่นขึ้นมา และต้องช่วยหุ่นยนต์กราดอสทำการทดลองต่างๆ แก้ไข puzzle เกมนี้เป็นเกมสั้นๆครับ เล่นไม่กี่ชั่วโมงก็จบ มี สอง ภาค แต่ว่าเกมที่เขาเอามาอัปเกรดเนี่ย คือภาคแรกครับ มาทำเป็น rtx version อัปเกรดแสงเงา และทำกราฟิกใหม่ในหลายๆส่วน เพื่อโชว์ประสิทธิภาพของ GeForce rtx ให้เต็มที่ แล้วก็ต้องบอกว่ามันสุดจริงครับ กมหลายๆเกมเนี่ยจะใช้ Ray Tracing แค่บางส่วน แล้วที่เหลือเนี่ยก็ใช้เทคนิคอื่นๆ แต่เกมนี้เนี่ยใช้ทุกส่วนเลยครับ เงาสะท้อนบนกำแพงแบบชัด เงาที่พลิ้วไปตามเครื่องจักร แสงที่ออกมาจากเครื่องจักร ปุ่มของ puzzle แม้กระทั่งไอน้ำก็มีเอฟเฟกต์ของการตกกระทบของแสง เรียกว่าจัดเต็มแสงสะท้อนถึงขนาดละอองฝอยๆอะครับ คือพอได้สัมผัสเวอร์ชันนี้แล้วเนี่ย ความรู้สึกว่ามันคือเกมต้นยุค สองพัน หายไปเลยครับ คือนอกจากแสงเงาเนี่ย เกมเปลี่ยนน้อยมาก แต่ยังกับเกมใหม่ คือต้องบอกว่าใน list นี้เกมอื่นก็เป็นเกมใหม่ๆครับ แต่ว่าเกมนี้ก็เทพไม่แพ้เกมใหม่ๆเลย ต่อมาคือ Cyberpunk ครับ Phantom Liberty ถ้าเกิดพูดถึงเกมแรงแสงเทพ ไม่พูดถึงเกมนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงหัวข้อนี้ครับ กับสุดยอดเกมจากค่าย ซี ดี Projekt Red ที่ต้องบอกว่ามันทำออกมาสุดในหลายๆด้าน ในแง่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของตัวเกมเอง ที่มี lore ที่น่าสนใจ เล่าถึงความเสื่อมโทรมของมนุษยชาติ แก๊ง อาชญากรรม แต่ความพิเศษของเกมเกมนี้ คือแสงสีที่ตัวเกมออกแบบมาได้อย่างฉูดฉาด ตระการตา เหมือนเข้าไปในโลกของแสงนีออน ยังไม่รวมภาพสวยของมันด้วย มันกลายเป็นเกมที่หลายคนเอามาวัดสเปคเทพ แต่ว่าน่าเสียดายครับ ตอนเกมออกใหม่ๆเนี่ยทำคนปวดใจไปเยอะ แต่เกมเขายังพัฒนาอยู่เรื่อยๆครับ จนถึง ดี แอล ซี ล่าสุด ที่เราเรียกได้ว่ามันแทบจะพลิกไปเป็นคนละเกมเลย ด้วยระบบการต่อสู้ที่เพิ่มเข้ามา ความฉลาดของ เอ ไอ และการแก้บั๊กทำให้ feel ของการเล่นเนี่ยมันรู้สึกสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้ว่าอาจจะช้าไปสักหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มาครับ ทีนี้พูดเรื่องภาพและบรรยากาศของเกมดีกว่าครับ ที่เขาตั้งใจโชว์ประสิทธิภาพ แสงและเงาของเกมเนี่ยมันโหดจริง โดยเฉพาะถ้าเกิดใช้การ์ดจอ NVIDIA สี่สิบ Series ขึ้นไป จากเดิมที่มันโหดอยู่แล้วเนี่ยด้วย Ray Tracing มันจะโหดขึ้นไปอีก คือเกมเขาอัปเกรดใหม่ครับ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ Ray Tracing แต่มีโหมดที่เรียกว่า Ray Tracing Overdrive มีอะไรเพิ่มเข้ามาเยอะมาก คราวนี้เนี่ยเขาเพิ่มเทคนิค Path Tracing เข้ามา คือเงาทุกเงาในเกม จะตอบสนองต่อ Ray Tracing ทำให้แสงตกกระทบพื้นผิวทุกอย่าง แสงแดดที่เคยส่องเข้ามาในกระจก กระทบผืนน้ำ หรือสะท้อนไปยังตัวอาคาร เงาเนี่ยไม่มีแข็งเลยครับ ทุกอย่างเสมือนเงาสะท้อนของจริง คือเกมมันสวยมากๆอ่ะ แค่ฟังดูก็รู้สึกถึง frame rate ที่ตกแล้วใช่ไหม แต่ด้วย ดี แอล เอส เอส สามจุดห้า เนี่ย มันเพิ่ม Ray Reconstruction เข้ามา คือไอ้ ดี แอล เอส เอส เนี่ยจะสร้างภาพมาชดเชยคุณภาพของขนาดภาพที่เสียไปทำให้เราเล่น Resolution สูงๆ ภาพละเอียดละเอียดได้โดยใช้คอมลื่นๆ มันลดภาระของเครื่อง อันเก่าเนี่ย มันอาจจะมีภาพเบลอๆ แต่ตอนนี้เกมจูนมาพร้อมกับ เอ ไอ เวอร์ชันใหม่ที่ทำงานได้ดีขึ้น รายละเอียดของภาพไม่หายไปไหน ยังมี Frame Generation ที่จะเพิ่ม frame rate ได้อย่างมหาศาล ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้ตัวเกมที่สุดยอดอยู่แล้ว เล่นได้ลื่นไหลกว่าเดิม เอาเป็นว่ามันเป็นเกมที่สวยบรรยากาศดี แล้วถ้าเกิดคุณชอบเล่น อาร์ พี จี เนี่ย เหมือนสวมตัวเองลงไปในโลก cyberpunk ภาพสวยมาก เกมดีมาก เนื้อเรื่องก็ดี ต่อมาคือ Metro Exodus สุดยอดเกม เอฟ พี เอส จากค่าย โฟร์ เอ Game เรื่องราวของรัสเซียหลังโลกล่มสลายด้วยสงครามนิวเคลียร์ที่ผู้คนเนี่ยหนีลงไปยังรถไฟใต้ดินรัสเซีย ในภาค Exodus เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการขับรถไฟออกจากเมโทรมายังพื้นดินเบื้องบนเพื่อตามหาแสงสว่างของความหวังที่จะส่องไปยังมวลมนุษยชาติ ในเกมภาคนี้เราจะได้เล่นกับรูปแบบที่หลากหลายครับ ในภาคก่อนๆเนี่ยจะเน้นในที่แคบ มีที่กว้างไม่เยอะ แต่ภาคนี้เนี่ยมีทั้งที่กว้างที่แคบซากปรักหักพังทั้งบนดินและใต้ดินทั้งในป่ารายละเอียดอะไรเยอะมากทั้งแสงเงา คือภาพของเกมปกติเนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วครับ แต่พอเกมใช้ระบบ Ray Tracing มันเลยทำให้ภาพดีขึ้นมาอีก แสงและเงาของเกมโดดเด่นมากๆ ตรงที่สว่างก็สว่างสมจริง ตรงที่มืดก็มืดจนน่ากลัว เกมมีเทคนิค Global Illumination ช่วยเรื่องความสว่างและความมืด แสงไฟหรือแสงแดดเนี่ยมันฟุ้งมันทะลุผ่านช่องแตกของกำแพง ช่องแตกของไม้ไล่ระดับความเข้มจากอ่อนไปเข้ม มันไม่ใช่เงาแข็งๆ แต่มันเหมือนแสงจริงๆ ทำให้ทั้งภาพของเกมและบรรยากาศ มันดูนุ่มนวลยังกับเราไปอยู่ในโลกแตกยังไงอย่างนั้น เกมสนุกมากด้วยนะครับ และยิ่งแสงดีเนี่ย มันจะยิ่งอิน ต่อมาคือ Shadow of Tomb Raider เรื่องราวการผจญภัยล่าขุมทรัพย์ภาคต่อของลาล่าครอฟตัวเอกหญิงสุดแกร่งแห่งวงการเกม ที่ครองใจเกมเมอร์มาหลายยุคสมัย ตั้งแต่เป็นก้อนเหลี่ยมๆ จนกลายเป็นสาวสวยที่ยังไกมีชีวิตจริง ในภาคนี้เนี่ย เป็นบทสรุปของไตรภาคภาคใหม่ครับ เรื่องราวพาเธอเดินทางไปยังเม็กซิโก ผ่านบ้านเมืองป่าเขาลำเนาไพรหุบเหว เมืองโบราณอายุนับร้อยปี ที่หลบซ่อนอยู่ เอาจริง ๆ มันเป็นเกมเดียวใน list นี้ครับ ที่ได้ภาพของธรรมชาติอย่างลุ่มลึกและสวยงาม คือเหมือนเราได้ลุยป่า แล้วเกมเนี่ยเขารองรับระบบ Ray Tracing ซึ่งมันทำออกมาได้สุดยอดมากๆ ทำให้เราคนเล่นเนี่ยเหมือนถูกดูดเข้าไปในธรรมชาติจริงๆ แสงเงาของเกมมีการไล่ระดับแสงในระยะที่กำเนิดแสงอย่างเหมาะสม ไม่ใช่เงาเส้นๆแข็งๆ พอมันรวมอยู่กับธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้าลำธารแอ่งน้ำมันทำให้ธรรมชาติดูเป็นธรรมชาติจริงๆ ทำให้เราเห็นศักยภาพของการเล่นแสงและเงาแบบที่ใกล้เคียงความเป็นจริงในอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ซ้ำกับเกมอื่นเลย ดีมากๆ แล้วก็ต้องปิดด้วย Control ของ Remedy ครับ เกมนี้เนี่ยภาพสวยสุดๆ ตอนออกใหม่ๆเนี่ยก็สร้างความฮือฮาในหมู่เกมเมอร์ เกมเป็นเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อว่าเจสซี่เฟเดนที่อยู่ๆก็ได้มาเป็นผอ.องค์กรลับของรัฐบาล แต่วันที่เธอมาวันแรกเนี่ยองค์กรก็โดนโจมตีซะแล้ว เธอจึงต้องจัดการศัตรูไป พร้อมๆกับการตามหาน้องชายที่ถูกองค์กรนี้จับตัวมาด้วย ธีมของเกมเป็นเรื่องลึกลับต่อสู้กับสิ่งเหนือธรรมชาติ ด้วยปืน แต่ก็มีพลังจิต มีความซับซ้อน มีความไซไฟเพิ่มเข้ามา ฉากส่วนใหญ่ของเกมเนี่ยจะเป็นออฟฟิศโกดัง เป็นพื้นที่ปิด หรือแม้แต่สถานที่ที่มันเหนือจินตนาการ แต่ทุกๆอย่างเนี่ยเขาใส่พลังของ Ray Tracing ทั้งเงาทั้งการสะท้อนของพื้นผิว เกมใส่ลงไป ยังไม่รวมว่าภาพมันสวยอยู่แล้วนะทำให้เกมมันกินสเปคแบบดุดันมากๆดุดันไม่เกรงใจใครแต่ก็รองรับ ดี แอล เอส เอส นะครับทำให้ก้าวข้ามความดุดันได้แล้วเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ผสมผสานเทคนิคของแสงเงาวัตถุไว้ได้อย่างลงตัวไอ้ตรงที่น่ากลัวแสงแดงๆมันก็น่ากลัวจริงแบบสยองเลยเป็นเกมที่ดีมากๆสุดยอดในการใช้แสงสร้างบรรยากาศความอึดอัดให้กับคนเล่นแต่ก็ประมาณนี้แหละครับกับ ห้า เกมแรงแสงอย่างเทพเกมที่ผมเอามาลองกับคอมที่เขาให้มาแล้วรู้สึกว่าสุดยอดมากว่ากันตามตรงเวลาเราเล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดสุดหรือว่าไปเปิด Ray Tracing ก็ได้ครับเอาเท่าที่ไหวนั่นแหละเพราะว่ากราฟิกอะไรมันก็ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของการเล่นเกมแต่ถ้าเกิดคุณเปิดไหวมีงบพอมีโอกาสก็อยากให้ลองได้เล่นในศักยภาพสูงสุดของมันดูครับผมบอกเลยว่ามุมมองของเกมบางเกมอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้มันไม่ใช่แค่คอมนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ได้สัมผัสบรรยากาศที่เปลี่ยนไปตอนที่ผมเปลี่ยนการ์ดจอเป็นการ์ดจอใหม่เนี่ยผมโหลด Metro Exodus กลับมาเล่นแล้วผมรู้สึกเฮ้ยมันสวยกว่าเดิมเยอะเลยมันน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยมันถ่ายทอดบรรยากาศออกมาได้ดีกว่าเดิมเยอะครับแน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยเล่นในเครื่องที่เขาให้ยืมมาลองผมก็เลยฝันอยู่ครับฝันว่าเขาจะให้เลยแล้วไม่ต้องเอาคืนนั่นแหละครับถ้าเกิดใครมีงบอยากลองเล่นเกมที่มีแสงสวยๆเล่นได้เต็มประสิทธิภาพลองการ์ดจอ สี่สิบ ซีรีส์ของ ASUS ดูครับมันมาพร้อมกับความสุดยอดหลายด้านใครสนใจเนี่ยลองหาไปเป็นเจ้าของกันดูครับซื้อตอนนี้ลงทะเบียนได้เพิ่มอีกหนึ่งปีเป็นสี่ปีแต่ต้องลงทะเบียนหลังซื้อภายใน สามสิบ วันด้วยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ